พ่อของสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ขับเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เมื่อค่ำคืนของวันที่ 6 พฤษภาคม สำนักข่าวดังรายงานค่ะว่า เกิดเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางเกาะถนน ที่บริเวณหน้าวัดสามพรานหมู่ 7 ตำบลสามพรานนครปฐมค่ะ หลังรับแจ้งเหตุก็รุดไปตรวจสอบ พบว่าเป็นคุณพ่อของสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ที่ขับเก๋งแล้วเกิดอาการหลับในทำให้พุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างกระทันหันทำให้เกิดการเสียชีวิต จากที่ทราบพบว่าเป็นทะเบียนของสฤษีททหาร 3997 กทม สภาพรถด้านหน้านั้นแถบขวาพังยับค่ะ กระจกรถแตก ที่เบาะคนขับพบนายบุญส่ง อัศดามงคล อายุ 56 ปี สภาพบาดเจ็บสาหัส หายใจรวยริน ก็ช่วยปั๊มหายใจและนำส่งที่โรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นไม่นานก็ได้พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ